ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสพติดซีรีย์ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง A World Business ทีมขายท้าขนบในตอนที่ 11 และ 12 ซึ่งเป็นตอนจบของเรื่อง ถึงอย่างนั้นนางเอกก็ยังคงไม่พูดอะไร และได้กลับไปสังสรรค์กับทุกคนต่อตามปกติ ทั้งๆที่ภายในใจของเธอมันรู้สึกอึดอัดและสับสนไปหมด วันรุ่งขึ้น แก๊งสี่สาวก็ได้มารวมตัวกันที่บ้านกึมฮีอีกครั้ง เพื่อทำการถ่ายภาพสินค้าลงโบรชัวร์โดยมีแดกึนรับหน้าที่เป็นช่างภาพคอยถ่ายให้ ซึ่งแม้ระหว่างการถ่ายภาพท่วงท่าของแดกึนอาจจะดูเยอะเกินเบอร์ไปบ้างทว่าผลงานของเขากลับออกมาดีใช้ได้เลยทีเดียว และในคืนนั้น แดกึนก็ได้นัดจูริมาเดทที่บ้านของเขา เพื่อไม่ให้ใครจำได้ จูริก็เลยทำผมตรง และแต่งตัวแนวเรียบร้อยเรียบร้อยมาทำให้แดกึนอดตะลึงในความสวยที่แปลกใหม่ของเธอไม่ได้ เริ่มแรกทั้งคู่ก็ได้มานั่งดื่มด้วยกันที่สวนหน้าบ้าน พอเริ่มเมาได้ที่ แดกึนก็ได้ระบายให้จูริฟัง ว่าเขานั้นชอบการถ่ายภาพมาก ตอนมหาวิทยาลัยก็ถึงได้เลือกเรียนเอกถ่ายภาพ แต่สุดท้ายก็ต้องลาออกกลางคัน เพราะพ่อแม่คัดค้าน จูริจึงได้กล่าวชมว่าแดกึนนั้นเท่มากเลย สอบเข้ามหาลัยชั้นนำได้ด้วย แถมถ่ายภาพก็เก่ง ทำให้แดกึนซึ้งจนร้องไห้ออกมา แต่พอจูริเช็ดน้ำตาให้เขา เขากลับพุ่งเข้ามาจุ๊บเธอ จูริก็เลยแซว ติดนิสัยไม่ดีเข้าแล้วสินะ ฉันปลอบคุณทีไร ทำไมชอบมาจุ๊บฉันทุกทีเลย แดกึนสวนกลับ วันนี้ผมจะไม่ให้คุณเป็นฝ่ายรุกแล้วครับ พอพูดจบแดกึนก็อุ้มจูริขึ้นมา เพื่อพาเธอเข้าไปต่อกันในบ้าน แต่ในระหว่างนั้น คุณนายยองจาแม่ของแดกึนก็ดันปรากฏตัวขึ้น แล้วเอาไม้กวาดไล่ฟาดทั้งคู่ วันรุ่งขึ้น พอแม่แดกึนใจเย็นลง แดกึนก็ได้พาจูริไปพบเธอที่สำนักงาน แต่แม่แดกึนกลับบอกให้จูริเลือก ระหว่างเลิกกับลูกชายของเธอ หรือจะย้ายร้านเสริมสวยออกไปซะ แถมแม่แดกึนยังได้พูดจาเหน็บแนม หาว่าจูริมาอ่อยลูกชายของเธอ จูริสวนกลับ คุณจะโมโหฉันก็ได้ แต่มาเล่นเรื่องการทำมาหากินนี่มันเกินไปหน่อยนะ พอจูริเถียงกลับ มันก็ทำให้แม่แดกึนหัวร้อนมากขึ้นไปอีก หยิบแก้วน้ำขึ้นมาสาดใส่จูริ แดกึนก็เลยเอาหน้าตัวเองเข้ามาขวางปกป้องจูริไว้ พร้อมบอกแม่ว่าเลิกดูละครได้แล้ว ปกติก็ชอบบอกว่าจะตัดผมออกจากตระกูล แล้วจู่ๆมาทำเหมือนผมเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทำไม แต่แม่ของแดกึนก็ยังเอาแต่ดูถูกจูริไม่หยุด เรื่องที่จูรินั้นมีลูกติด ทำให้แดกึนทนไม่ไหวตวาดใส่แม่ แล้วจะทำไงได้ ผมรักคุณจูริ แล้วผมก็จะไม่ทนแล้วด้วย ถ้าแม่รังแกคุณจูริอีก ไม่ว่าจะตอนไหน แม่ก็ไม่เคยยอมรับในตัวผมเลย แต่เธอยอมรับในตัวผมครับ ผมรู้สึกว่าผมสามารถทำได้ทุกอย่าง เวลาที่ผมนั้นมีเธออยู่ข้างๆ ผมอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น ให้สมกับที่เธอเชื่อมั่นในตัวผม ก่อนแดกึนจะร้องไห้จับมือจูริ แล้วบอกเธอว่า เพราะงั้นคุณจูริอย่าทิ้งผมไปนะครับ ผมรักคุณ ทว่าการที่ได้เห็นแดกึนกับจูริสวีทกันต่อหน้า มันก็ทำให้แม่แดกึนยิ่งรู้สึกหมั่นไส้ ด้านนางเอกกับกึมฮีก็ได้มาล้างรูปด้วยกัน ก่อนพวกเธอจะบังเอิญเดินไปเจอเข้ากับพระเอกระหว่างทาง ทั้ง3คนก็เลยไปทานข้าวเที่ยงด้วยกัน ซึ่งพระเอกกับกึมฮีก็ดูจะสนิทสนมและเข้ากันได้เป็นอย่างดี ทำให้นางเอกสัมผัสได้ว่าสองคนนี้มีหลายจุดที่เหมือนกันมาก ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยหรือความชอบ ต่อมาระหว่างทางเดินกลับบ้าน นางเอกก็เลยตัดสินใจบอกเรื่องทุกอย่างกับพระเอก เย็นวันนั้น แดกึน จูริ พร้อมด้วยลูกชายตัวน้อยของจูริ ก็ได้พากันมาที่บ้านของกึมฮี เพื่อมาขออาศัยอยู่ที่นี่สัก 2-3 วัน เนื่องจากพวกเขานั้นโดนเฉดหัวออกมา ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้ว ซึ่งตอนแรกสามีกึมฮีก็ปฏิเสธเสียงแข็ง เพราะไม่อยากมีปัญหากับแม่แดกึน แต่สุดท้ายเขาก็ขัดกึมฮีไม่ได้อยู่ดี ด้านพระเอกก็ได้หยิบเสื้อเด็กอ่อนที่เขาได้มาจากพ่อแม่บุญธรรมขึ้นมาดู ทำให้เห็นว่านอกจากการปักตัวอักษรแล้ว บนเสื้อตัวนั้นก็ยังมีการปักสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ด้วย ซึ่งก็คือสัญลักษณ์รูปกระต่าย ที่เหมือนกับลายปักบนผ้าเช็ดหน้า ที่กึมฮีมอบให้เขาก่อนหน้านี้ไม่มีผิด วันรุ่งขึ้น พระเอกก็เลยเดินทางไปหากึมฮีที่บ้าน พร้อมกับเสื้อเด็กอ่อนตัวนั้น แล้วบอกว่าลายปักบนเสื้อตัวนี้ มันเหมือนกับลายปักบนผ้าเช็ดหน้าที่เธอให้เขาเลย ทำให้กึมฮีตกใจมาก ทว่าเธอก็พยายามเก็บอาการไว้ ตอบพระเอกไปแบบนิ่งๆ ว่าเธอไม่รู้อะไรทั้งนั้น ก่อนจะตัดบทและเดินเข้าบ้านไปทันที จากนั้นเธอก็มาที่ห้องเก็บของ นำกล่องใส่ของใช้เด็กอ่อนออกมาเปิดดู พร้อมกับความรู้สึกกังวลกระวายใจ ทันใดนั้นเสียงเรียกจากสามีเธอก็ดังขึ้น เธอจึงได้พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ แล้วเดินออกไปหาสามี สามีได้ซื้อผ้าพันคอผืนใหม่มาให้เธอ ชดเชยที่ในวันครบรอบแต่งงาน เขานั้นทำให้เธอเจ็บปวดใจ และท่าทางที่มีความสุขร่าเริงของสามี มันก็ทำให้กึมฮียิ่งรู้สึกไม่สบายใจ คืนนั้น พระเอกก็ได้เล่าเรื่องตอนที่เขาไปหากึมฮีให้นางเอกฟัง พร้อมบอกว่าเขานั้นมั่นใจมาก ว่ากึมฮีคือแม่แท้ๆของเขา แม้ว่าเธอจะไม่ยอมรับเขาก็ตาม แต่แล้วในวันต่อมา สถานการณ์มันกลับยิ่งทวีคูณความอึดอัด เมื่อพระเอกกับกึมฮีบังเอิญเดินมาเจอกันอีกครั้ง กึมฮีพยายามเมินไม่สนใจพระเอก เดินเลยเข้าไปแบบไม่คิดจะทักทายสักคำ ทว่าพระเอกกลับหยุดเธอไว้ แล้วถามออกไปตรงๆ ว่าทำไมเธอถึงทิ้งเขาไป กึมฮีตอบว่าไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่เธอมีแฟนและพลาดท้องโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอก็เลยไม่อยากที่จะรับผิดชอบ และกลัวว่าจะเป็นขี้ปากชาวบ้านก็เท่านั้น ก่อนกึมฮีจะบอกให้พระเอกเลิกวุ่นวายกับเธอ แล้วใช้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า เพราะเธอแค่อยากใช้ชีวิตสงบๆ เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ด้วยเหตุนี้ ภารกิจตามหาแม่ของพระเอกจึงได้สิ้นสุดลง คืนนั้นจูรีก็ได้กลับมาบ่นให้กึมฮีฟังว่าเธอยังหาทำเลดีๆเปิดร้านใหม่ไม่ได้เลยเพราะดูเหมือนว่าแม่ของแดกึนจะไปตะเวนบอกพวกนายหน้าเรื่องเธอ บางทีเธออาจจะต้องย้ายไปเริ่มต้นใหม่ที่หมู่บ้านอื่น จูลีเล่าว่าตอนแรกที่เธอเข้ามาอยู่หมู่บ้านนี้เธอก็ลำบากมากเช่นกันเพราะต่อให้ฝีมือทำผมเธอจะดีแค่ไหนแต่พอลูกค้ารู้ว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพวกเขาก็พากันเลิกเข้าร้านเธออยู่ดีถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยที่มีลูกเพราะว่าการได้เลี้ยงดูลูกชายมันทำให้เธอมีความสุขมากมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เธอได้หัวเราะกึมฮีที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยอดรู้สึกสับสนไม่ได้ วันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้มาที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาลดไข้ให้กับพระเอกทำให้กึมฮีที่อยู่ที่นั่นบังเอิญได้ยินว่าพระเอกไม่สบายเธอจึงได้เดินตามนางเอกออกมาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับอาการของพระเอกด้วยความเป็นห่วงพร้อมถามว่านางเอกรู้เรื่องทุกอย่างแล้วใช่ไหมเมื่อนางเอกบอกว่าใช่กึมฮีจึงอธิบายว่าเธอรู้สึกสับสนมากเลยคิดว่าหากต่างคนต่างอยู่เหมือนที่เคยเป็นมามันน่าจะดีกว่าเพราะยังไงซะพระเอกก็โตมาอย่างดีและเป็นที่น่านับถือ นางเอกจึงได้เล่าให้กึมฮีฟังว่าเหตุผลที่พระเอกไล่ล่าตามหาตัวคนร้ายลักพาตัวเด็กอย่างเอาเป็นเอาตายก็เพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อในคดีนั้นเขาโตมาอย่างดีและน่านับถือก็จริงแต่เขาก็เฝ้ารอคอยที่จะได้เจอแม่แท้ๆมานานมาก และคำบอกเล่าของนางเอกมันก็ทำให้กึมฮียิ่งสับสนไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดีเพราะที่ผ่านมาสามีเธอไม่เคยรู้เรื่องที่เธอเคยมีลูกมาก่อนเลย ทันใดนั้นสามีกึมฮีก็ปรากฏตัวขึ้นและดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้วสองสามีภรรยาก็เลยมานั่งคุยกันอย่างจริงจังสามีได้บอกกับกึมฮีว่าเขารู้ดีว่าเรื่องนี้ก็คือเหตุผลที่กึมฮีไม่อยากมีลูกและเขาเองก็มีลางสังหรณ์เรื่องนี้มานานแล้วเพราะเขาเคยบังเอิญไปเจอเข้ากับกล่องของใช้เด็กอ่อนที่กึมฮีเก็บไว้ที่ห้องเก็บของอีกทั้งเวลาที่กึมฮีเห็นเด็กน้ำตาของเธอก็มักจะไหลออกมามันจึงทำให้เขาพอเดาได้แต่ที่เขาไม่เคยพูดอะไรเลยก็เพราะเขารู้ว่าเธอต้องการฝังเรื่องนี้ไว้ดังนั้นหากตอนนี้เธอกำลังลังเลเพราะเขามันก็ไม่จำเป็นเลยเนื่องจากเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจะคอยอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ท้ายที่สุดกึมฮีก็เลยตัดสินใจไปเฝ้าไข้ดูแลพระเอกที่บ้านเธอได้กล่าวขอโทษพร้อมบอกว่าทุกอย่างเป็นความผิดของแม่เองก่อนสองแม่ลูกจะกอดกันร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจทุกอย่างออกมา ย้อนกลับไปในอดีตหลังจากที่คนรักของกึมฮีรู้ว่าเธอตั้งท้องเขาก็ได้ทิ้งเธอไป เพื่อปกป้องลูกเธอจึงย้ายออกจากบ้านมาอยู่เพียงลำพัง และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอได้สัมผัสถึงความยากจนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอได้พบกับความสุขในฐานะแม่เช่นกัน แต่แล้วในวันหนึ่ง ในตอนที่กึมฮีจะออกไปหาซื้อถ่านมาเติมให้พื้นอุ่นขึ้น เสื้อของเธอก็ดันไปปัดตะเกียงหล่นใส่หนังสือโดยที่เธอไม่รู้ตัว พอเธอกลับมา บ้านก็เลยถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง เธอจึงรีบฝ่ากองเพลิงเข้าไป เพื่อช่วยลูกชายออกมาทันที ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะช่วยลูกออกมาได้ แต่ที่แขนของเด็กตัวน้อย ก็ถูกไฟไหม้จนกลายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ ทำให้กึมฮีไม่มีทางเลือก ต้องกลับไปขอร้องให้พ่อแม่ ช่วยจ่ายค่ารักษาจำนวนมากให้ และเพื่อแลกกับค่ารักษาของลูก กึมฮีจึงจำใจต้องยอมให้พ่อแม่ ส่งตัวลูกของเธอไปให้คนอื่นเลี้ยงดู เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเธอเคยมีลูกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่กึมฮีกำลังทำอาหาร สามีก็ได้แนะนำให้เธอลองชวนพระเอกมาบ้านบ่อยๆ เขาควรเริ่มกินอาหารอร่อยๆฝีมือแม่ได้แล้ว กึมฮีจึงได้ตอบรับด้วยรอยยิ้มที่ซาบซึ้งใจ ต่อมาหลังจากเพื่อนๆทุกคนรู้ว่ากึมฮีกับพระเอกเป็นแม่ลูกกัน พวกเธอก็ตกใจมาก แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุน และให้กำลังใจกึมฮีอย่างเต็มที่ ก่อนพวกเธอจะเดินออกมาจากสำนักงาน และพบเข้ากับพระเอกที่มายืนรอรับนางเอก กึมฮีจึงพยายามทักทายพระเอกด้วยความร่าเริง ทว่าพระเอกกลับดูเกรงๆ ไม่รู้ว่าจะต้องแสดงออกยังไง บรรยากาศมันก็เลยไปทางอึดอัดหน่อยๆ นางเอกจึงได้ให้กำลังใจพระเอก บอกว่าเขายังเหลือเวลาอีกเหลือเฟือเลย ในการลดช่องว่างสร้างความสนิทสนมกับแม่ เย็นวันนั้น แดกึนก็ได้เดินมาส่งจูรีที่บ้าน ทำให้เห็นเข้ากับป้ายปล่อยเช่า ที่แม่ของเขาเอามาติดไว้หน้าร้านจูริ ถึงอย่างนั้น จูริก็ยังคงสดใสมองโลกในแง่ดี บอกว่าเธอไปเจอทำเลดีๆที่อกซานมา และเธอก็คิดว่าจะใช้โอกาสนี้ไปเปิดกิจการให้รุ่งเรืองอยู่ที่นั่น แต่พอเธอพบว่าแดกึนยังไม่ได้กลับบ้าน และอาศัยนอนอยู่ที่ร้านขายยา มันก็ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจมาก วันรุ่งขึ้น จูริจึงได้ไปคุยกับสามีกึมฮีทำให้เธอได้รู้อีกว่า จริงๆ แล้วแม่แดกึนต้องการให้สามีกึมฮีไล่แดกึนออกจากร้านขายยาเลยด้วยซ้ำ แต่สามีกึมฮีก็พยายามที่จะถ่วงเวลาไว้ ท้ายที่สุด พอจูริเห็นว่าแดกึนต้องลำบากเพราะเธอ เธอก็เลยตัดสินใจไปหาแม่แดกึน เพื่อบอกว่าเธอจะยอมเลิกกับแดกึน แต่ก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า แม่แดกึนจะต้องยอมให้แดกึนกลับไปเรียนถ่ายภาพอีกครั้ง ซึ่งแม่แดกึนก็ตอบตกลงทันที ต่อมาจูริก็ได้มาบอกเลิกแดกึน และแม้ว่าแดกึนจะร้องไห้คร่ำครวญขอร้องไม่ให้เธอไปแค่ไหน เธอก็ยังคงยืนกรานจะไปจากเขาอยู่ดี ก่อนเธอนั้นจะมาแอบยืนร้องไห้อยู่เพียงลำพัง อีกด้าน จู่ๆหัวหน้าก็ได้เข้ามาบอกกับพระเอก ว่าพระเอกถูกย้ายให้ไปทำคดีเด็กหาย ที่ยังปิดไม่ลงที่โซล ซึ่งนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมาก ที่เขาจะได้เติบโตในหน้าที่การงาน เย็นวันนั้น พระเอกจึงได้นัดกึมฮีกับนางเอกมาทานข้าวด้วยกัน เพื่อบอกเรื่องที่เขาต้องย้ายไปโซลกับพวกเธอ แต่นางเอกก็ไม่เห็นด้วย ที่แม่ลูกจะต้องมาแยกจากกันทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกอึดอัดเวลาเจอกันแบบนี้ เธอก็เลยเสนอไอเดียเชื่อมสัมพันธ์แบบเร่งด่วนขึ้นมา โดยให้ทั้งคู่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น เริ่มจากการที่กึมฮีทำข้าวกล่องกลางวันไปมอบให้กับพระเอก ไปกางร่มรอรับเขาหลังเลิกงานในวันที่ฝนตก และมากินดื่มด้วยกันบ่อยๆที่บ้านนางเอก ซึ่งในเวลาเพียงไม่นาน ช่องว่างระหว่างแม่ลูกก็ถูกเติมเต็ม ทั้งคู่ดูผ่อนคลายเวลาคุยกันมากขึ้น แถมมีการโต้เถียงกันแบบน่ารักน่ารักด้วย วันรุ่งขึ้น ยองโบกก็ได้มานั่งรอรับสามี ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวตั้งแต่เช้าตรู่ แต่แทนที่เธอจะเข้าไปกอดเขา เธอกลับเดินเข้าไปเตะหน้าแข้งเขาหนึ่งป้าบ เพื่อเตือนว่าต่อจากนี้ไป อย่าคิดไปทำอะไรพิเรนพิเรนอีก ต้องตอบแทนความเมตตาของครอบครัวกึมฮี และต้องช่วยเธอดูแลบ้านกับลูกๆอย่างเต็มที่ ซึ่งสามีก็ตอบรับด้วยความยินดี พร้อมที่จะทำตามที่ยองบกบอกทุกอย่างเลย ทางแดกึนแม้เวลาจะผ่านมาหลายวัน เขาก็ยังเอาแต่ซึมไม่ยอมพูดไม่ยอมจาทำให้ยองจารู้ตัวว่าเธอทำผิดพลาดไปแล้ว เธอก็เลยยอมลดทิฐิตัวเองลง อนุญาตให้แดกึนกลับไปคบกับจูริได้ คืนนั้นนางเอกก็พยายามทำตัวเข้มแข็ง ทำตัวปกติต่อหน้าพระเอก แม้พระเอกจะเดินทางพรุ่งนี้แล้วก็ตาม เธออ้างว่าเธอจะใช้โอกาสนี้ หันมาโฟกัสกับงานมากขึ้น แล้วพวกเขาจะได้กลับมาเจอกันในวันที่ดีขึ้น ทว่าสุดท้ายนางเอกก็โดนลูกชายตัวเองช็อต feel เดินเข้ามาบอกพระเอกว่าเมื่อคืนแม่ร้องไห้ด้วย ทำให้นางเอกถึงกับเลิ่กลั่ก แก้ตัวด้วยมุกฝืดๆบอกว่าฝุ่นเข้าตา ก่อนลูกชายนางเอกจะมอบของขวัญบอกลาให้กับพระเอก ซึ่งก็คือเกมหมากเก็บที่พวกเขาเคยเล่นด้วยกัน พระเอกก็เลยขอกอดลูกชายนางเอก ลูกชายนางเอกก็เลยจุ๊บแก้มพระเอกส่งท้าย พร้อมบอกว่าหากรู้สึกเบื่อก็โทรมาหาเขาได้เลย วันรุ่งขึ้น หลังจากกล่าวล่ำลาพระเอกเสร็จ นางเอกก็ได้เดินทางมาที่สำนักงาน ทว่าเธอกลับต้องตกใจมาก เมื่อพบเข้ากับสภาพของสำนักงานที่โดนรื้อเละเทะไปหมด แถมเงินเดือนที่ต้องจ่ายให้กับพนักงานทุกคนก็หายไปด้วย ก่อนเธอจะได้รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ มันเป็นฝีมือของประธานกับผอ.บริษัทแฟนตาซี ทำให้นางเอกรู้สึกแย่เอามากๆ ที่รู้ว่าตัวเองถูกแทงข้างหลัง เธอก็เลยเดินจากไปแบบเงียบๆ ไม่พูดอะไรกับใครเลยสักคำ คืนนั้นนางเอกได้มานั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ที่สำนักงานคนเดียว เธอรู้สึกเสียศูนย์แบบสุดๆ ราวกับว่าโลกทั้งใบ และความหวังทั้งหมดของเธอ มันได้พังทลายลงไปในพริบตา เพราะที่ผ่านมาเธอทุ่มเทให้กับงานนี้เป็นอย่างมาก ทว่าในเช้าวันต่อมา แก๊งสี่สาวก็ได้มาที่สำนักงานอีกครั้ง พวกเธอได้ช่วยกันทำความสะอาด จนทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม ก่อนจะมาช่วยกันคิดแผนดีๆ ซึ่งยองบกก็มีความคิดว่าจะแจกจ่ายภาพเหมือนของประธานกับผอ.บริษัทแฟนตาซี แต่ภาพเหมือนที่ยองบกวาดขึ้นมาเอง มันกลับช่วยให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มขึ้นมาอีกครั้ง และในระหว่างนั้นเอง พวกเธอก็ได้รับสายจากสถานีตำรวจที่โทรมาแจ้งว่าประธานคิมอาจจะโดนจับเร็วๆนี้ เนื่องจากมีเบาะแสว่าพบเธออยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอินชอน นางเอกจึงตัดสินใจเดินทางไปที่อินชอนด้วยตัวเอง เพราะเธออยากรู้ให้แน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันจะเป็นคนทำให้เรื่องนี้มันจบเองค่ะ1 สัปดาห์ต่อมา นางเอกก็ได้พบเข้ากับประธานคิมที่โรงแรมที่เธอซ่อนตัวอยู่ ประธานคิมอธิบายว่า เธอเองก็ได้ทุ่มเงินเก็บทั้งหมดไปกับธุรกิจนี้เหมือนกัน เธอได้เปิดร้านขายสินค้าที่โซลขึ้นมา ซึ่งตอนแรกยอดขายมันก็ดีอยู่หรอก มีผู้คนสนใจมากมายเพราะความอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่นานก็เริ่มมีคนเขียนคำร้องเรียน ว่าของที่เธอขายมันเป็นสิ่งไม่ดีไม่งาม พากันมาประท้วงหน้าร้าน บอกว่ามันเป็นภัยคุกคามสังคม สุดท้ายคนก็เลยเลิกมาซื้อของที่ร้าน ทำให้ร้านต้องปิดกิจการลงในเวลาแค่6 เดือน หลังจากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ชนบท ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เธอได้ขายรถของเธอ เพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าสินค้า จนวันหนึ่งนางเอกกับเพื่อนๆก็มาร่วมงานกับเธอ และทำได้ดีกว่าที่เธอคาดเอาไว้มาก จนทำให้เธอคิดว่าในที่สุด เธอก็จะได้ลืมตาอ้าปากแล้ว แต่มันก็ไม่วายมีเรื่องเกิดขึ้นอีกจนได้ เพราะผู้ที่รับซื้อสินค้ามาจากต่างประเทศถูกจับกุม ซึ่งเธอก็คิดว่าน่าจะมีคนไปแจ้งความ และที่เธอต้องหนี ก็เพราะตำรวจต้องการสอบปากคำเธอ ทำให้เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ถ้าคุณคิดว่านี่คือทางที่ถูก ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ แล้วลองหาทางอื่นดู ฉันเองก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ทันใดนั้น ตำรวจก็มาถึง ประธานคิมก็เลยกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่าง คืนนั้น นางเอกก็ได้เดินกลับบ้าน พร้อมกับความคิดมากมายในหัว และสุดท้าย เธอก็ตัดสินใจเดินหน้าธุรกิจต่อไป แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายก็ตาม 4 ปีต่อมา นางเอกได้เปิดร้านขายผลิตภัณฑ์ผู้ใหญ่ขึ้นมาเป็นของตัวเอง พระเอกจึงได้มาแสดงความยินดีกับเธอ พร้อมกับลูกโป่งในมือ ที่มีความหมายว่าธุรกิจของเธอกำลังจะเติบโต และลอยขึ้นสู่ฟ้าเหมือนกับลูกโป่งนี่ ทำให้นางเอกมีกำลังใจฮึดสู้มากขึ้น แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ก่อนเธอจะแกล้งหยอกบอกพระเอก ว่าอยากให้เขาเป็นลูกค้าคนแรกของเธอในวันเปิดร้าน ทำให้พระเอกเลิ่กลั่กเสียอาการเล็กน้อย ทว่าหลังจากทำพิธีตัดริบบิ้นเปิดร้านได้ไม่นาน ผู้คนมากมายก็ได้เดินมาตะโกนขับไล่ ประท้วงว่าร้านของนางเอกเป็นธุรกิจที่ผิดศีลธรรม และเป็นภัยคุกคามสังคม ถึงอย่างนั้น นางเอกก็ยังคงเลือกจะเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญ ฉันไม่ได้มาไกลขนาดนี้ เพื่อที่จะยอมถอยไปง่ายๆ จากนั้นเธอก็เดินไปตัดลูกโป่งที่พระเอกนำมา ให้ลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า ก่อนจะหันไปบอกกับเพื่อนๆทุกคน หากพวกเขาปิดทางเรา งั้นเราก็บินขึ้นฟ้าไปเลยสิคะ แม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยก็ตาม และซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงด้วยรอยยิ้มของเหล่าสาวๆนักสู้ ที่กล้าพุ่งชน ไม่คิดที่จะยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ